มาก เป็นแพสวยมากเลยค่ะ <laughs> โบกมือให้หน่อยค่ะ นี่นะคะ มีคนทำโทรศัพท์หล่นใช่ไหมคะ MeTook at Japan นะ Japan สวัสดีค่ะ ตุ๊กค่ะ ตอนนี้นะคะตุ๊กอยู่ที่ Tokyo ค่ะ อยู่ที่ Nakameguro นะคะ Nakameguro ตุ๊กมาที่นี่นะคะ เพื่อที่จะมาดูซากุระค่ะ ว้าวเลยใช่ไหมคะ ตุ๊กคิดว่าหลายคนชอบซากุระนะคะ ตุ๊กก็เหมือนกัน ตุ๊กคนหนึ่งที่ชอบซากุระมากนะคะ ทีนี้ก็เลยว่าอ่ะสักครั้งหนึ่งอ่ะ หนีลูกมาดูซากุระ คือคือมันไกลมากค่ะ ตุ๊กนั่งรถสามนั่งรถไฟสามต่อนะคะ ใช้เวลาเนี่ยชั่วโมงเกือบครึ่งนะคะ เมื่อเช้าไปส่งน้องมะลิ ก็รีบไปตากผ้าแล้วก็รีบวิ่งขึ้นรถไฟมาเลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปต้องกลับไปไปรับลูกอีกไงคะ ต้องกลับไปรับน้องมะลิอีก ทำไมถึงต้องมาที่นี่อะค่ะ เพราะเขาบอกค่ะว่าที่เนี่ยค่ะ เป็นจุดชมซากุระที่สวยที่สุดในกรุง Tokyo ว้าวว้าวว้าวสวยแค่ไหนคะไม่รู้ ตุ๊กไม่เคยมา ตุ๊กเห็นแต่เขาว่ากันนะคะ งั้นอย่ารอช้าเลยค่ะ ไปชมซากุระกันเถอะค่ะ ไปกันค่ะ กับ MeTook at Japan นะคะ ไปกันค่ะ Let's go Let's go นี่คือในระหว่างที่เดินไปนะคะ คนเยอะมากเลยค่ะกำลังจะมุ่งหน้าไปที่จุดชมซากุระที่สวยที่สุดค่ะ ไปไปตามเขาไปค่ะค่ะซากุระสีชมพูสวยมากเลยค่ะ ทุกคนจะถ่ายรูปซากุระนะคะ สวยค่ะ สวยสวย สีชมพูก็สวย สีขาวก็สวย สวยทุกสีเลยค่ะค่ะ ตอนนี้นะคะ ตุ๊กก็ถึงแล้วค่ะ จุดชมซากุระที่สวยที่สุดในกรุง Tokyo นะคะ สวยมาก ไม่อยากคลาดสายตาเลยค่ะ ดูสิคะ ดูเถอะค่ะ สวยมากค่ะ นะคะ เนี่ยค่ะ ปลูกตามคลองค่ะ ยาวไปตามคลองเลยค่ะ ตามคลองเลยค่ะโอ้ยนี่ยาวไปตามลำคลองเลยค่ะ แล้วเขามีเรือล่องให้ชมดอกซากุระด้วยนะคะ น่าสน แต่เราคงไม่มีเวลานั่งเรือค่ะ ต้องรีบกลับไปรับน้องมะลินะคะอ่าสวยมาก ตรงนี้นะคะก็อ่านว่า
เมกุโรคาวะซากุระมัตสึรินะคะ เมกุโรคาวะซากุระมัตสึริ
ช่วงเทศกาลดูซากุระที่ เมกุโระนะคะ เมกุโระคาวะนะคะ เป็นช่วงเทศกาลชมซากุระค่ะ ก็จะมีลักษณะเนี้ยไปตลอดแถวยาวเลยนะคะ อ่ะมีคนมานั่งดูซากุระตรงนี้ด้วยค่ะ น่ารักมากเลยอ่ะ น่ารักมากเลยค่ะเมื่อกี้ <laughs> เอาเสื่อมาปูดูซากุระนะคะ ตุ๊กน่าจะทำตามบ้างอะค่ะ มานั่งดูซากุระกินข้าวเบนโตะนะคะ ตุ๊กจะบอกว่าจุดเนี้ยค่ะ ตุ๊กดูว่าจุดเนี้ยสวยมากค่ะ เพราะว่าซากุระกิ่งกิ่งของซากุระนะคะ กิ่งของซากุระค่ะ มันยื่นไปกลางคลองค่ะ กิ่งใหญ่มากค่ะ สวยมากค่ะ ดูดูนะคะ เนี่ยค่ะ แทรกมาตามต้นนะคะ ดอกก็จะแทรกมาตามต้น เยอะด้วยนะคะ เยอะด้วยนะคะ ที่แทรกมาเนี่ยค่ะ ยาวเลยค่ะ นี่ข้างบนก็มีนะคะ ดอกที่แทรก มานะคะ กลางต้นนะคะ คือนะคะเขาจะตัดนะคะ ตัดกิ่งฝั่งนี้อะค่ะ ฝั่งที่ทางถนนเนี่ยนะคะ อย่างนั้นนะคะ ฝั่งที่อยู่ ถนนเนี่ยค่ะเขาก็จะตัดออกนะคะ เพื่อให้กิ่งอะค่ะ เฉพาะกิ่งอะฝั่งนู้นเนี่ยค่ะ มันทอดลงไปแม่น้ำนะคะ สวยมากค่ะ คือตรงถนนเนี่ยค่ะ มันจะไม่ค่อยมีกิ่งยื่นออกมานะคะ มันก็จะมีค่ะ กิ่งมันก็จะยื่นออกมาอยู่ค่ะ ตรงกลางถนนกิ่งเล็กๆนะคะ กิ่งไม่ใหญ่นะคะ มันก็จะตัดออกนะคะ ไม่ให้กิ่งมันยื่นออกไปไกลมากนะคะ แล้วก็ปล่อยกิ่งฝั่งแม่น้ำเนี่ยค่ะ ให้เป็นอิสระเลยนะคะ เอาไปตามธรรมชาติเลย กิ่งออกยื่นออกไปตามธรรมชาติเลยนะคะ มันก็จะสวยมากนะคะ โอ้ซากุระ มันปลิวค่ะ สวยมาก ว้าว สวยมากเลยค่ะ ลมมานะคะ แล้วมันก็ปลิวลอยค่ะ สวยมาก โอ๊ยตายแล้ว ไม่อยากไปไหนเลย <laughs> สวยมาก โอ้ย เป็นแพสวยมากเลยค่ะ สวยมาก เนี่ยค่ะ แพยาวไปเลยนะคะ สวยมากค่ะ ตอนสายๆเนี่ยค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายครึ่งนะคะ ประมาณบ่ายครึ่งนะคะ เป็นแพยาวเลยค่ะ สวยมาก คือไม่รู้จะบรรยายยังไงค่ะ <laughs> เอาจริงๆ คือไม่รู้จะบรรยายถึงความสวยยังไง ไฮ ก็ ก็ดูเองแล้วกันนะคะ <laughs> ตัวก็ยังเดินต่อไปนะคะ เดินตามคลองไปค่ะ ไปเรื่อยๆ ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่ามันจะสิ้นสุดที่ไหนนะคะ ตามคลองไปเรื่อยๆค่ะ เดินไปเดินไป อืม เดี๋ยวเราจะไปเดินไปสุดคลองที่มันสามารถที่จะมีสะพานย้อนกลับได้ แล้วก็จะกลับไปย้อนกลับไปนู่นนะคะ ไปข้ามไปฝั่งนู้นนะคะ นะคะ คือข้างหลังเนี้ยนะคะ ข้างหลังเนี้ยค่ะ คือดอกซากุระเนี่ยค่ะ มันเริ่มที่จะร่วงหมดแล้วนะคะ นี่นี่ตรงนี้มันต้นเนี้ยค่ะ มันเริ่มที่จะร่วงแล้ว คือก่อนหน้านี้ค่ะ สามสี่วันเนี่ยค่ะ ต่อกันเนี่ยฝนตกทุกวันนะคะ วันเนี้ยตุ๊กโชคดีมาก วันเนี้ยตุ๊กไม่ได้ไปทำงานนะคะ วันเนี้ยโชคดีมากที่มันแดดออก เมื่อวานยังดูพยากรณ์อากาศนะคะว่าเหมือนมันจะฝนตกแล้วก็ครึ้มๆนะคะ แต่อย่างโชคดีตื่นเช้ามาอากาศแจ่มใส <laughs> ค่ะ เหมือนจะถึงแล้วนะคะ ถึงสะพานนะคะ ถึงสะพานที่จะเชื่อมนะคะ ข้ามไปฝั่งนู้นนะคะ ข้ามไปฝั่งนู้น เนี่ยใกล้แล้วค่ะ ใกล้ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งนู้นนะคะ ไปชม ไปเดินดูว่า มันจะน่าสนใจกว่าฝั่งนี้ไหมนะคะ เดี๋ยวเราข้ามไปค่ะ ไปกันค่ะ ไปค่ะ โบกมือให้หน่อยค่ะ <laughs> โบกมือให้หน่อยค่ะ <laughs> สวยมากเลยค่ะ เนี่ยคือสะพานข้ามนะคะ เดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งนู้นนะคะ ข้ามไปฝั่งนู้น อ่ะไปละ เรือไปละ ไปลอดลอดสะพานไปฝั่งนู้นแล้วนะคะ ฝั่งนี้นะคะ ที่ตุ๊กข้ามมาเมื่อกี้นะคะ แต่ว่าเหมือนถนนจะแคบ มันไม่ใช่ มันไม่น่าจะใช่ทางเดินชมซากุระนะคะ น่าจะให้เดินชมแค่ฝั่งนู้นฝั่งเดียวนะคะ อันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ฝั่งนี้ก็ประมาณนี้นะคะ อุ้ยโทรศัพท์หล่น <laughs> เมื่อกี้นะคะ มีคน ทำโทรศัพท์หล่นใช่ไหมคะ แล้วก็โชคดีมากเลยค่ะ มีคนเก็บได้นะคะ มีคนเห็นแล้วก็เก็บคืนให้นะคะ เราก็เดินกลับมาคืนนะคะ ในโดมของดอกซากุระนะคะ มันก็จะปลูกกิ่งมันก็จะขึ้นมาสองข้างนะคะ เนี่ยค่ะ ย้อนกลับไปคืนนะคะ อยากหาอะไรดื่มแต่ไม่อยากไปจากจุดนี้เลย <laughs> สวยมาก เนี่ยค่ะ เหมือนเป็นโดมเลยค่ะ เป็นเป็นเขาเรียกว่าอุโมงค์เหรอคะ อุโมงค์ของดอกซากุระนะคะ ซากุระสองฝั่งฟากแล้วก็ทางเดินนะคะ สวยมาก สวยมาก
じゃあそっち側ってことだ。せやせや。
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ตุ๊กก็ขอพอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะต้องรีบไปรับน้องมาลีที่โรงเรียนค่ะ ต้องนั่งรถไฟไปอีกมันไกลนะคะ เพราะว่าก่อนจะกลับเนี่ยตุ๊กว่าจะแวะไปซื้อกาแฟสักนิดนึงนะคะ อืมยังไงสวยไหมคะ วันนี้ซากุระสวยมากเลยค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็เอ่ออากาศดีด้วยค่ะวันนี้นะคะ อากาศแจ่มใสฝนไม่ตกนะคะ หลังจากที่มันตกมาหลายวันนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ MeTook at Japan นะคะ ไปทานกาแฟค่ะ ขอแวะไปทานกาแฟก่อน บ๊ายบาย ได้แล้วมานะคะ coffee ได้มาแล้วค่ะ coffee นะคะ ได้คาเฟอีนเข้าสู่ร่างกายสดชื่นขึ้นมาทันทีเลยค่ะ <laughs> เดี๋ยวตุ๊กต้องกลับจริงๆแล้วค่ะ <laughs> ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ MeTook at Japan นะคะ วันนี้ก็กลับจริงๆละ ติดตามกันไว้นะคะ มาดูว่าคลิปวิดีโอหน้าตุ๊กจะพาไปไหน อ่ะ ลาจริงๆค่ะ บ๊ายบาย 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 บ๊ายบาย